เอ๊ะ มีคนทวิตว่าปีนี้พี่วากรุ่นป้ายไฟประคัดเด็กเองเลยนะ ฮะ รุ่นที่หล่อมากจนน้องทำโปรเจกต์ในห้องเชียร์นะเหรอ ไปเสพ moment กันเถอะ เล่นพอเชียร์ไปดูผู้ชายด้วย
แย่
แย่มาก
ห่วย
ห่วยแตก
โอ้ย
ห่วย
กูว่าน้องมันไม่กล้าถือกับเราแล้วล่ะนะ
โอเค คนต่อไปเชิญ
สวัสดีครับ ผมโจเซฟโจลิเวอร์โจนาธานเรียกสั้นๆว่าทรีเจ
3J เหรอ
คุณมีสิทธิ์อะไรมาสั่งให้เพื่อนผมได้สั้นๆ
เอางั้นแล้วแต่มึงเลยครับพี่
ผมไพ่เฮดวาร์กรุ่นป้ายไฟ
ผมเจ้ามือเลขาวักรุ่นป้ายไฟ
ผมเป็นแฟนคลับพวกพี่นะครับ เรื่องเอาหน้านี่กูเรด้าดีมาก
ไหนคุณลองบอกข้อดีของคุณมาหน่อยสิ
ข้อดีคือเป็นคนไม่มีข้อเสียครับ
ดีแล้วข้อเสียอะไร
ข้อเสียคือมีข้อดีมากเกินไปครับ
นิ่งทำอะไร
ตลกเหรอ
ทำอะไร
ตลกเหรอ โลกเหรอ
พี่ครับ ผมขอไปทำสมาธิแป๊บหนึ่งนะครับ
นิ่ง ไหนลองวากสิ
นี่มันกี่โมงแล้ว
กูหมายถึงน้องมัน
หมายถึงมึงอ่ะยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
พี่ครับพี่เล่นอะไรกันอะครับ เล่นเสร็จแล้วเรียกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปนอนก่อน
นิ่ง ไอ้รหัส
ไอ้ยาถ้าพี่หลาดกูดีขนาดนี้นะกูน่าเลี้ยงสายเช้าเย็นเลยอ่ะกูเป็นคนจ่ายด้วยอ่ะต่อให้กูเป็นน้องเล็กสุดนะกูจะขอจ่ายเรื่องแบบนี้ต้องใช้เงิน
มึงทำให้เด็กมันดูดิ
ต้อง inner แบบพี่วากเลย
จะทำอะไรก็ทำเถอะครับกูรอกรี๊ดอยู่เนี่ย
ผมสั่งให้คุณนิ่งทำไมคุณยังดุกดิก
เดี๋ยวกูขอแบบมีคำสร้อยใส่เบิกเข้าไปด้วย
เบอร์ เบอร์ผมสั่งให้คุณนิ่งทำไมคุณยังดุกดิก
ไอ้ยาเอาจริงๆเจอแบบนี้กูก็เชื่อฟังนะกูจะไม่กระดิกแม้แต่ขนหมูกเลยกูจะอยู่นิ่งๆแบบเนี้ย
ดีมากไอ้กายจัด
เบอร์อยากให้พูดดีๆไม่ใช่เหรอ ก็ทำตัวให้มันน่ารักดิ
บ้าบ้าบ้า
นิ่ง
คือผมอินผมอินสิ่งที่พี่เขาสอน ผมก็แค่ทำตัวน่ารัก
ไอ้ลีเท มึงช่วยหยุดแดกสักแป๊บแล้วมาทำงานได้ไหม
อะไรเหรอนี่ยา
จริงจัง เร็ว
ก็เบอร์ให้ตามเพื่อนมันทำไมไม่ตามมาหรือจะต้องให้ผมตามไปถึงบ้านนี้ฮะ
ไอ้ยะ มาเลยครับมาเลยเปิดประตูบ้านรอแล้วครับเอาจริงจังหวะนี้โจรขึ้นบ้านก็คุ้มแล้วเออนี่ครับ กุญแจสำรองผมปั๊มให้พี่8 ดอก
เจียน น่าจะรู้เบิร์ว่าถ้าขัดคำสั่งผมจะโดนอะไร
เปีย พี่ครับพอเถอะอย่าพูดอะไรไปมากกว่านี้เลยครับผมจะเหลวตรงนี้แล้ว
อ้าวโผล่หัวมาได้แล้วเหรอมึงอ่ะ
มาทำอะไรกันเยอะแยะ
ก็มาคัดพี่วากไง
อย่าบอกนะว่ามึงลืมอ่ะ
ถ้าบอกว่าลืมก็คือตอแหลนะ
อย่าบอกนะว่ามึงตอแหลอ่ะ
อ๋อนี่มาหาตอแหลเหรอฮะ
เอ้ยใจเย็นดิ เออลืม
กูเข้าใจมึงกูเข้าใจมึงกูเข้าใจมึง
มึงกล้ามากนะที่แหกกฎที่พวกกูตั้ง
แหมพี่ก็ไม่น่าไปทำอย่างนั้นเลยนะครับ
กฎข้อหนึ่งห้ามสายห้ามตายห้ามขาด
ข้อ2ห้ามจีบรุ่นน้อง
กฎแค่นี้มึงยังเสือกทำไม่ได้
งั้นก็ออกจากเฮดวะไป
ไป
ไปไปกับลวง ซ้อมครับซ้อมเผื่ออนาคตได้เป็น
โอ้ยเฮียฟังก่อนดิ
ไป
พวกพี่เล่นอะไรกันนะครับ
นิ่ง
ไป
โอเค ตามนั้นครับ
ดี
ไป ไป ไป
เดี๋ยวนะ นี่ก็แปลว่าผมจีบรุ่นน้องได้แล้วถูกปะ
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ไป
เย้และนี่คือเกสของเราค่ะ ฝากผลงานกันหน่อย
อะไร
ให้ฝากผลงานกันหน่อยว่าแบบมีอะไรให้ติดตามอีกบ้าง
ครับเดือนหน้าเนี่ย The Graduate บัณฑิตเจ็บใหม่กำลังจะออกแล้วนะครับฝากติดตามด้วยบน LINE TV
ของใครล่ะ
ครับผม @ThanthaiMG ครับ
เฮ้ยไทยถ่ายอะไรอยู่สักอย่างไม่ใช่หรอ
ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยครับเฮ้ยเดี๋ยวเพลงใหม่ Ampersand กำลังจะออกแล้วครับรอติดตามด้วยครับ
อันนี้อย่าบัง
เฮ้ยโวยสิกว่า
โอเค
มิดานะคะ โอเคบาย